วันนี้จะมาจัดกระเป๋าวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งของเรา ตรงนี้จะเป็น ช้อน ไม่เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแต่ เครื่องกับเราอะไรอย่างนี้ อย่างแรกเลยแฟ้มนะคะแฟ้ม
โอ้ยสิแม่ลืมตากผ้าแล้ว ตากผ้าก่อน
แฟ้มมันก็จะเยอะประมาณนี้ธรรมดา มีรูปหลายๆหน้าเป็นธรรมดาแล้วก็สี เขามาเลือกดูว่าจะเอาอะไร
รสชาติแท้ๆจากกาแฟคั่วบดละเอียดเนสกาแฟเรดครับ ปวด ฟกช้ำเฉียบพลันทาทันทีด้วยเรปริลเจลเอ็นหลอดสีเขียวเรปริลเจลเอ็น ปวดกล้าม ปวดคอรับนะรับไปเลยรับพริลสูตรร้อนหลอดสีเขียว
นี่ดีกว่า
ต่อการรับพริล
ไม่เอาดีกว่า นี่ จะดี นี่นะคะเป็นแบบรูปลายโพนี่ ทีนี้จะมีตาราง
เนาะ
มาอะไรล่ะ อันนี้ค่อยที่หลังนะคะ จัดตารางเรียนก่อนเลย ตารางเรียนก็จะอยู่ในนี้ มาดูกัน มันก็จะมีจันทร์อังคารพุธพฤหัส ศุกร์ ขาดไปอีกเสาร์นะคะเสาร์คืน คือวันนี้ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายก็จะมีภาษาไทย ไปเอาก่อน ไปเอาภาษาไทย อยู่ในนี้ มันก็จะมีสูตรแบบนี้นะคะ เนี่ย อันนั้นมันก็จะพังหน่อยเนาะมันขาดอีกด้วย ก็จะมี
ทำไมไฝเธอมันดู
วรรณคดีลำนำกับ ภาษาพาทีนะคะ แล้วก็ อัจฉริ อ่านอัจฉริยะนะคะ มันก็จะมีคุณหนูอ่านเองมา ค่อยใส่นะคะเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเลย ต่อไปสิ่งที่เราต้องเตรียมไปทุกวันสมุด จดการบ้าน ในคลิปมันก็จะเป็นสีนี้เนาะเพราะว่ามันมองไม่ค่อยชัด ใส่เลยใส่เลย
ยืนขึ้น เอ้า มัวรออะไรล่ะลุกขึ้นสิมา
นะคะ อันนี้ ใช้
คือว่า
ป.2
ไฟดำบ่เคยเห็นผู้ชายจับมือนะคะ
ฉันไม่คิดอะไรกับเธอหรอกนะ มานี่ มานี่นะ
ไป ภาษาดี เป็นอะไรที่ฉันไม่สอบมาเลย
บ่ได้คิด แต่ก็หาโอกาสแตะอัง
มันจะมี2เล่มนะคะอีกเล่มหนึ่งเอาไปส่งอาจารย์นะคะ เพราะอาจารย์ยังไม่อันนี้มาเลยนะคะ ยังไม่บอกมาเลย ภาษาอังกฤษ
บ่เห็นสิอยากเลย
เพื่อ การสื่อสารนะคะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ไม่ต้องเตรียมหนังสือไปเพราะแค่สื่อสารอ่านบนกระดานอะไรอย่างนี้เทคโนโลยี PBL นะคะต้องไป present หน้าห้องนะคะคือเราเป็นหัวหน้ากลุ่มน้อยยังไม่มีบทอ่านเลยนะคะก็แค่พูดแบบว่า สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกุชกรลื่นเรืองนวัฒน์ชื่อ วันนี้หนูจะมา present พี่ สัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะซึ่งมันก็จะเป็นประมาณแบบ เรารักตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรายังไม่มีบทพูดก็พูดไปมั่วๆเนาะแต่วันนี้พี่กำลังทำให้อยู่ อันนี้ก็ไม่ต้องนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้อง ก็เอาไปแค่2อันแล้วกระเป๋าก็ไม่หนักแล้วนะคะ
เดินได้แล้วค่ะเดินได้แล้วขาไปดำบ่ได้หัก
ปิด
คราวหน้าคราวหลังก็อย่ามาเยอะอีก ฉันเป็นหมอ ฉันรู้ว่าชนแค่เนี้ยขาไม่หักหรอก
บ่หัก แต่ก็ผิดเด้อค่ะ
ค่ะ วิบวับเนี่ยล่าสุดอะถ่ายไปใช่ปะ เพื่อนอะบอกว่าเฮ้ยแกทำไม
หลังจะได้ไม่ซุ่มซ่าม
มันสวยจังอยากได้ขอนะโอ้ยแก ของแกสู้ฉันไม่ได้หรอกถึงมันจะเล็กมันก็ใส่ของได้ อยู่ข้างในนะคะ ไปถ่ายข้างหลัง อยู่ข้างในมันก็จะเป็น สีชมพูอย่างนี้
มีอีหยังสิบอกค่ะคุณหมอ
เธอล้มข้างขวา แล้วทำไมถึงเจ็บขาข้างซ้าย
มันก็เจ็บทั้งสองข้างกันแหล้วค่ะคุณหมอ ขวาก็เจ็บ ซ้ายก็เจ็บ เจ็บไปหมดเลยค่ะ
ใส่ ในหนึ่ง
ปิดประตูก็ยิ่งเจ็บหลายหลาย
ก็ต้องใช้มือข้างเดียวอีกมือหนึ่งใช้ถาด
ผมวิ่งชนนะครับไฟดำก็เลยขาด
โถเอ้ยลูกประหลาดโตป่านนี้แล้วยังไม่รู้จักระมัดระวังไปชนเขาอีก เออ นี่เป็นอะไรมากหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปแป๋วไปหายามาทาให้หน่อยไปเดี๋ยวขาจะบวม ค่ะค่ะค่ะ เล่นกันเป็นเด็กไปได้ ยืนอยู่ทำไมฮะปลำพาไฟดำนั่งสิ ใช่ พาไฟดำนั่งเก้าอี้ก่อน
อาณาจริยะ
ใช่
แล้วเป็นยังไงกันบ้างลูกฮะโตป่านนี้แล้วไม่ระมัดระวัง คุณนายบ่ว่าเหรอคะที่ไฟดำเฮ็ดผักที่ซื้อมาซ้ำไปเบิดแล้ว บังเอิญว่าฉันน่ะ เป็นห่วงแกมากกว่า แม่แต่ว่าไม่ต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างที่แกจะอู้งานวันนี้นะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย แกออกไปล่อนกับตาหวัดมาทั้งคืนแล้ว
ว่าไงนะคุณแม่ เมื่อวาน ไฟดำไปกับคุณหวัด
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเตรียม
ขออนุญาตแม่ให้นางไฝดำเนี่ยไปช่วยขนของหน่อยแม่ก็เลยให้ไป
ล้อมดาว
สีก็ต้องเตรียม
เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนนะครับ
ผมว่าไม่น่าคุ้นนะครับ ดาวเพิ่งกลับมาจากอเมริกาครับ
ผมแค่รู้สึกว่าผมเคยเจอคุณที่ไหน
เอาไหนไปอะดีอะ
มันจะบังเอิญเกินไปหรือเปล่า ที่เมื่อคืนเธอไปกับคุณทรงสวัสดิ์ แล้วเมื่อคืนคุณดาวก็อยู่กับคุณทรงสวัสดิ์
คุณดาวครับเพื่อนคุณหวัดมาที่บ้านคุณหวัดก็เลยมาขออนุญาตหมอครับ เพื่อพาฝ่ายดำเนี่ยไปทำกับข้าวให้กินครับ
ล้อมดาวเหรอ
ทำอนุญาตมัน
ดิ้นเบาๆหน่อยลูก มีโอ Mother and Baby
อันนี้ไป
แม่แมวช่วงตั้งครรภ์และให้นม และลูกแมวหลังหย่านม หลัง 4 เดือนหม่ามีโอสูตรลูกแมวนะ
แน่นอนถ่ายรูป
เก็บทำเสร็จยัง
ยัง ตัวเปล่าด้วย
กล้องสมาร์ทโฟนสำหรับสายทำคอนเทนต์ Galaxy S21 และ 21 R24 เมื่อคุณห่วงใยใคร
เอาใส่เลย
ให้ดื่มนมเปรี้ยวดัชมิล อร่อยสดชื่น
ใส่ด้านหลัง
ซีโยเกิร์ตและนมเปรี้ยวดัชมิล นมเปรี้ยวดัชมิลห่วงใยคุณทุกวัน เพราะนิยามของอากาศวันนี้มีมากกว่าความเย็น แต่ต้องเป็นอากาศสะอาด
ที่เรามั่นใจ
สู่อีกขั้นของนวัตกรรมอากาศสะอาด Air Evolution อากาศเพื่อลมหายใจของคุณไดกิน
ให้คนไทยยิ้มอย่างมั่นใจด้วยซอสตรีผลาช่วยลด
ปิด
และกลิ่นปากอีกบวกสมุนไพรตรีผลาเข้มข้น
ว้าว
ถูกใจการันตี